เมื่อวานใช่ แล้วเป็นไข้เมื่อวาน
ค่ะ
แต่ดีน่าจะดีขึ้นเมื่อคืน
แต่ก่อนเอ๊ะทำไมมันเดินแล้วมันยังไงมันก็
อันนั้นเขา
เร็วๆเดินเขากันรถแล้ว โอเคโอเค
เรนะ
อิมินา สกาเลนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สกาเรนะ
อิมินา สกาเลนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สกาเรนะ
อิมินา สกาเลนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ตั้งใจกล่าวคำสมาทานศีลพร้อมกันเลยนะครับ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะวินาสายะปริตังพรูหมังคลัง วิปติปติภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรค
อวิกิตจิตตาปริตังภทันตุ สัพเพกาเมจารุเปคิริสิขะระตะเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุท
<laughs>
ครับครับครับพี่ครับ
อยู่ๆมาโดนได้เฉย ขอให้พี่มามากๆค่ะ
ขอที่บ้านแข็งแรงร่ำรวยมีความสุขหายเจอเนื้อคู่
โทษนะครับ
โยมทุกท่านยกผ้าขึ้น อธิษฐานอุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่เราจะ อุทิศให้แล้วก็ทอดลงที่สายสิญจน์แล้วพระจะได้บังสุกุล โยมพนมมือไว้ อนิจจาวตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข ของไทย ประเทศไทยเราโชคดีมีปีใหม่หลายครั้ง ทั้งปี ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลที่มวลอาตมาภาพทุกรูปได้ร่วมกันกระทำ และบุญกุศลที่ญาติโยมทุกท่านได้ร่วมกันกระทำ จงมารวบรวมกันบังเกิดเป็นตบะเป็นเตชะเป็นพลวะปัจจัยอุปนิสัยตามส่ง ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษาให้คุณโยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ อันหนึ่งบุญกุศลที่คุณโยมทั้งหลายได้กระทำในวันนี้ อุทิศไปให้แก่ญาติญาติผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อท่านรับทราบแล้วขอจงอนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้วหากตกทุกข์ได้ยากขอให้พ้นจากความทุกข์ เมื่อมีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญ ต่อจากนี้ไปทุกท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติญาติหาปุราปริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะยานังอุปกัปปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
ครับสวัสดีครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยปีพุทธศักราช 2568 นี้ผมขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอวยพรให้บุคลากรคณะวิศวกรรมศาสตร์และนักศึกษาและบุคคลทั่วไปที่เข้ามาติดต่อกับคณะมีความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความร่ำรวยเดินทางไปไหนก็มีแต่ความปลอดภัยและอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ